โยโลทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เกมของ Miso N กับเกม Minecraft Mod Rider กันเลยเฮ้ยชินนี่อ่ะลืมเป็นโหมดอีก ครับชอบลืมเป็นโหมดนะครับผม โอเคสไวเวอร์สไวเวอร์สไวสไวสไว นี่นะผมก็ได้ลงที่จะแพทคิริโตแพทนะครับ เช้าอยู่ใช่ไหม โอ้มีไก่ด้วย อืม ที่จะมีเพิ่มมัง โอเคได้ไก่มา เฮ้ยระบบเขาก็เป็นเรื่องไปไกล กระเทินยังจะเป็นนักเป็นมนุษย์ มีตันดีใจ มันจะดึกแล้ว คิบะ อืมมั่งยัง คิบะนะโอเค โอเค เดี๋ยวต้องขอลงมัดกับไกด์ด้วย นะครับผม ค่อยได้ล่ามอนเลย เออดาบดาบหินแล้วครับยังยังไม่ได้คราฟนะครับผม ตาที่แล้วจำได้เลยว่าไปแล้วแล้วมันเด้งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสไวเวอร์ลุยนอกบ้านกัน
ใส่ไอ้นี่ใส่กันหมดเลย คอนแทคเลนส์นี่นางไม่ใส่
โอเคนะครับผมรับแป๊บหนึ่งนะครับรอให้ตารางค้าขึ้นมาก่อน ตอนแรกก็จะลงมัด เอส เอ โอ Loading นะที่มันจะ ยู ไอ ของ เอส เอ โอ ครับที่มันจะขึ้นตรงนี้ปุ๊บแล้วกด อี เอส ซี นะครับแล้วมันก็จะมีโลโก้นี้ขึ้นมาโอ้โหแล้วก็จะมองเห็นไหมเนี่ย เอาเป็นตรง นี้
โอ้โห นี่นะคะปากแดงนี่
สองอะ
แดงแดง
ไม้อะ
นี่เราแต่งรูปป่ะ
อืม โอเค
อันนี้ดูก่อน
กูสะได้จำแล้วดาบหิน
อันนี้แบบนี้เลย
ถ้าเด้งมากูจะตบหัวมึง โอเคนะครับเราไป เออลืมหยิบดาบหินนะไป
นี่
กลางคืนแล้ว
นะเลย
อืมขอเซเอ่อ
ไปโรงเรียนแต่หน้า
ในวิชั่นแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่จะแต่งไม่ดี
ง่ายเซง่ายเซ นี่ กด นี้แล้วกด Night Vision Night Vision มันอยู่ในไหนวะ Night Vision นะ จริงใส่ชุดคาเมนไรเดอร์ที่ติดผล buff ไปเลยก็ได้นะ แต่มันจะไม่เข้าผลสิบดีเค โอ้ลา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 
อย่าเดี๋ยวของคู่มันเห็น
เด้งแน่เลย แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ที เอ็ม ไอ ทู มอน ไอ เค หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เวอร์ชันของบนคอมนะครับผม แต่ผมขี้เกียจอัปเดตเวอร์ชันนะครับ Night Vision ไปมา แดกแล้วไปชนภัย โอเคครับเดี๋ยว Night Vision ไปแล้วนะครับ นำกองพับกันเลยแต่ไม่เป็นไรนะ เกาะ ซอมบี้มาฟาดกัน มักคอนมักคอนมักมักคอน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 โอเค โอ้ยอะไรอ่ะจู่ๆดนตรี โอ้ยโอ้ยบักคอนบักคอนมาเพียบเลยบักคอนบักคอนเราเป็นพวกเดียว บักคอนเราพวกเดียวกันไม่บักคอนเราพวกเดียวกัน เออโอ้จู่ๆมาตีกูอีกตีกูไม่เลิกใช่ไหมเนี่ย
พวกเดียวกันเพราะอะไร เอาไปแปลงร่าง
เป็นซอมบี้
นะ
ซอมบี้
ซอมบี้
อืมอย่าบักคอนเราพวกเดียวกัน นะครับลองถอดหน้ากากก่อนเห็นปะแล้วก็เป็นซอมบี้อ่ะ ซอมบี้ใส่ชุดดีเคดด้วย เดี๋ยวขอออกไปเข้าไปบ้านก่อน โอเค ดีเคดไดเวอร์นะครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว ขอเผาเนื้อก่อน โอเค มา จงมาไก่เจอ โอเคมา
ต้องได้คนเดียว
เรามัน regenerate เลือดเอ้าทำไมไม่ regen อ่ะ
เอ้ย
โอเคนะ
เอ้ย
อ๋อลืมไปว่าเป็นซอมบี้มันจะไม่ regen เลือด
เอ้ เอ้
อืม ซอมบี้อยู่ก็ไม่เป็นไรนี่หว่าลืม มา ขอไฟกับ skeleton ในบ้านได้ไหม สเกลออกมาสเกลสเกลสเกล นี่ครับสเกล อัญเชิญ ขุมกำลัง ผมอาจจะ ตีมันไม่โดน
หนักเลย
โอเคมาฆ่าสเกลตันได้แล้วนะ
ทาแป้งไหม เอ๋ไหมทาแป้งไหม
โอเค เราจะได้ธนูอะไรเนี่ยอ๋อลูกธนูปกติมานะครับ อะไรนะทำไมชุดเราถึง มีธนูติด อ้าวไม่ ดีเค ดีเคโดนธนูปัก โนไม่โดนปักกลางหลัง ตรงแขนนี่ว่ะ โอ้โห โอ้โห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  แล้วฝึกแล้วฝึกฝึกตีฝึกตีฝึกตี โอ้ย โอ้ยเนี่ยชอบท่าเนี่ยมากฝึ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 ก จับดาบที่โต๊ะนี่จับดาบที่โต๊ะฝึก แล้วมันจะมือวิ่งหน้าใช่ป่ะฟึบแล้วก็ฟันฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบนะมันจะเหมือนเอามือวิ่งหลังแล้วก็หมุนมา นอเฟี้ยว
ทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังวะ มันเปื้อนก็เปื้อนไปมันเปื้อนกางเกง มันจะเปื้อนกางเกงได้ไง
ดิเคตนะ เอ่อ อันนี้ไงเราไม่ได้เอาดาบมันมา เอ้ย ดาบหินนี่เราลืมเอาดาบดิเคตมานะ ดิเคตสล็อตนะครับจำได้ว่าเป็นได้นี่เฟี้ยว
มาอยู่บ้านนี้
ยิงได้เรื่อยๆเปล่า
ระยะระยะ
ยิงไม่จำกัดด้วย จึ๊บ จึ๊บ โอเค โอเคนะครับกี่นาทีนะอ้าวเด้ง ผมไม่รู้ด้วยกี่นาทีนะ เอาเป็นว่าถ้ามันเด้งเขานำออกเลยผมจะพยายามทำคลิปให้เวลาสั้นที่สุดเพื่อลงไว้มันจะได้ลงไวๆนะครับผม นะครับ แต่ผมจริงผมชอบมาสไตรเดอร์อยู่แล้วด้วย แอปที่ผมใช้อัดนี่ก็เป็น Action นะครับแอป Action นะครับผม ยาดาไนกายายายาดาไนกา นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงสอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปมาไปสอบ ไปดูผลสอบแล้วก็ไปสอบนะครับ ไม่ได้ตกวิชาอะไรมั่งนะครับผม โอเค ศูนย์บรรเทาทุกคน คืออยากเล่น Minecraft ครับ ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์นี้มันเป็นของซีรีส์หนึ่งนะครับผม ตอนแรกก็จะเป็นคอมเมนเดอร์หมายเลขหนึ่งนะจนถึงคอมเมนเดอร์ตัวสุดท้ายนี่แต่ว่าไม่ได้ครับ เป็นดีแล้วไปไฟก่อน แค่เรามีเจ้านี่เราก็ไม่กลัวอะไรเจ้า อ่ะข้ามแป๊บ นี่เรามีเจ้านี่เราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว กูคือดีเคท ไม่มีซอมบี้ไฟเลย ก็หมดง่าย
เนี่ย
อ๋อเราต้องถอยหลังไปเรื่อยๆ
ไหนไหนคนสวยไหนคิดว่าไอ้คนสวยดิคน
อืมแต่ว่าม็อบมันจะเกิด ในจากเรากี่บล็อกนะ ประมาณตรงนู้นนะ มาตรงนู้นนะที่ผมชี้ไป เดี๋ยวขอเดินว่า มาร์คบ้านเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมบ้านนะ
คนสวยยกมือขึ้น
อ่ากด B ใช่ไหม มาว่า H O M home เขียนนี่นะ home มันจะเขียน home อะจะเขียนเงี้ยแหละ
เต็มยังไอ้โมเนี่ย ไอ้โมเนี่ย
โอเคไปไปไป
ไอ้โมเนี่ยเต็มเนี่ยไอ้โมเนี่ย
โอเคนะครับผม
อืม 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 ไม่คุยแล้วเหรอ
สเกลตัน สเกลสเกลสเกลตันคุง สเกลตันคุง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  ทำไมไม่ยิงให้วะ รู้กันครับ ตุ่ม อะไร โดนล็อก อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอเคมาตายแล้วตายแล้วหนึ่งตัวตายแล้วหนึ่งตัว เราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่เอออืมยิงจะยิงขนาด โอ้ย ไม่ถนัดพวกสู้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นพื้นผมไม่เกียงโอ้ย skeleton คุง skeleton คุง นี่นะนี่นี่นะ skeleton คุง โอ้ย โอเคนะครับผม โอ้แต่เหมือนแถวนี้จะมีพิคลิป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  Enderman เราจะเลี่ยงสายตา โอ้โห เมื่อในตอนนี้กูปรับเช้าสิรออะไร skeleton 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 ถอยถอยถอย skeleton ขึ้นมาดี จีแน่เฮ้ยยิงไม่ได้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนกระสุนกระสุนกงจักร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 ติด critical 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 คิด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  ไม่ลง game rule ไว้ด้วยกูลง game rule ไม่เป็นเฮ้ยเพิ่งขอขอถอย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 กระโดดถอยเดี๋ยวถอยเจอ creeper นี่ที่มา มึงขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ห้ามเข้ามาใกล้ห้ามเข้ามาใกล้อย่าตกกูติดไฟโอเค skeleton ฉลาดนะครับ ธนูเต็มตัว
เต็มไหมนั่นเลยไม่เลย
เฮ้ยนี่ นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ยจะตีมันโดนไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคชนะตัวหนึ่ง
นี่นะเขาต้องเดิน
อะไรเนี่ยอ๋อยิงจากด้านข้าง
ที่หนูดูบางที่มา
อุ้ยเฮ้ยโอ้ยโดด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  โดด โอเคมาตายไปแล้วหนึ่งตัว โยโยอุ้ยน้ำดีอ่ะ น่าจริงอย่างฉันนูดิ กูตายแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไหวไม่ไหว ขอ โอเค มาทังเกอร์ด้วยไปแล้ว เฮ้ยไอ้เชี่ยตกตก
ตกบานมัน
เดี๋ยวขอ เป็นเอ่อ นี่กัน ทั้งหมดไปเก็บของนะครับ กด E ครับกด M ครับกด Waypoint ครับ List ได้ครับ เฮ้ย เทเลพอร์ตไม่ได้ เดี๋ยวขอบินไปครับ ของในตัวหมดเลยเว้ย เดินไปปุ๊บลืมดูของวิ่งอย่างเดียวเลยกู โอ้โหยังจะมีของนี่ตรงไหน โอกาสนี่สำคัญมากเลย
ไม่รู้สิไอ้
เฮ้ยแร่ แร่ของไฟ แร่ไฟเต็มเลยอ่ะ เออเดี๋ยวเวลาครับนั่นได้ครับปีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเก็บแร่ของไฟกันตรงนี้ก่อน เพิ่งเพิ่งนะ เออเดี๋ยวต้องขออนุญาตลงมากับไกด์ด้วย นะครับผมอ่ะ เอ้ยมีมีชุดดีเคทป่ะโอเคมีอยู่
เป็นคนบอกว่าเดี๋ยวไป แล้วก็รู้ว่าไม่นะคุยดีอยู่เลยว่า วันบอล
ครับเอาวันนี้เราก็ขอจบ อัดเพียงเท่านี้ละกัน สวัสดีนะระ บ๊ายบายเฮ้ยชินดิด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 เค ไปละ บายบายสายโยนาระ